สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เจอกันยามเช้าๆอีกวันนะครับ โอ้โห ฝนตกใหญ่เลยครับ เนี่ย รถสอรุ่งเรือง มาเมื่อคืนยังไม่ได้ลงเลยนะครับ อันนี้รถใครเนี่ยจะไปไหน เดี๋ยวไปดูหน่อยครับ จะไปไหนเนี่ยแต่เช้าเลย โอ้เสี่ยโดม เสี่ยโดมจะไปไหน ไปไหนแต่เช้าเลย
ลูกไปนู่นนัดพอยเจ้าใหญ่
ฮะ ที่ไหน
บ้านเฮีย
บ้านอะไร
ตลาดไทยครับ
ตลาดชัยโอ้โห นางรองอ่ะ
ไร่ รายเดียว
ไปกี่ไร่นะ
80 ไร่เจ้าเดียวเลย
10 ไร่ไปถึงนู่นเลย
ไม่เป็น80เจ้าเดียว
อ๋อ80โอ้โห แน่นอนจริงเลย ไป2 คนเสียนาด นี่ก็ได้เทเลอร์ของ ปอนำโชคนะครับ เขาต่อบันไดนะครับ เสี่ยโดมน่าจะเช่ามาครับ โอ้โห วันนี้จะไป80 ไร่เจ้าเดียวเลย จะเกี่ยวได้ไหมเนี่ยฝนตก ดูเขาต่อบันไดครับ ใส่กระบอกอย่างนี้เลยนะ ไม่ต้องมีสลิงดึงครับบันได ดูครับข้าวเกี่ยวมาเมื่อวานก็ ฝนเปียกไปแล้ว ว่าเทรลเลอร์คันนี้ยาวมากเลยนะครับ ดูพื้นที่ว่างข้างหน้าตั้งเยอะนะครับ ระบอร์
บอด
เช่าโม
เช่า
เช่ามาเท่าไหร่
30,000ครับ
30,000ทั้งฤดูเลย โอ้โหเอามาไว้ใช้เองเลย โอ้ยาวมากเลยเนาะ โอ้โหถังลมใหม่ กี่บาทเนี่ย
18,000ครับ
18,000เสียบไฟตรงไหน
เอาไปเก็บไฟบ้านครับ
อ๋อ
ยังได้ใส่เครื่องบินซิน กำลังใส่เครื่องบินซิน
โอ้18,000กี่ลิตรนะ250 ลิตรโอ้โห มอเตอร์3แรง โอ้โหสุดยอดเลย 18,000ของเรายังใช้ถังเล็กๆอยู่เลยนะ โอ้ 30,000ครับค่าเทรลเลอร์ นะถ้าหาเช่าได้ก็ ประหยัดเยอะเลยนะครับไม่ต้องซื้อเอง นะ เพราะว่าเกี่ยวข้าวก็แค่เดือนเดียวนะครับ30,000ก็ไม่แพงครับ ไปเดี๋ยวไปดูรถเราหน่อย ทำไมไม่มีคนตื่นเลยเนี่ย นอนไปได้ไงเนี่ยไอ้พวกนี้ นะของเรามาก็จอดตรงนี้เลยนะครับ ที่เดิม เอาแล้วที่นอนโอ้โหมันนอนได้ไงเนี่ย ฝนตกเปียกหมดแล้ว ไอ้แชมหาย แชมไปไหน
อยู่บน10 ล้อ
เจ้าบัตรเจ้าหรอ เจ้าตุยเนาะ รถโน่ดันตะขโน่ มีอะไรเปียกบ้างไหม ของก็ระเกะระกะนะครับยังไม่ได้เก็บเมื่อวานมาถึงก็ตัดอันนี้นะครับเนี่ย ตัดเหล็กนี่ออกนะครับ สองข้างนู่นเลย เวลารถขึ้นมันกระดกนะครับ ก็เลยตัดออกเลยนะครับ โอ้โหวันนี้จะเกี่ยวได้ไหมเนี่ย ยกกล้องด้วย อ๋อโอเค เดี๋ยวไม่ต้องปลุกเขาดีกว่านะครับให้เขานอน เพราะว่าวันนี้ก็น่าจะ ยังไปเกี่ยวไม่ได้นะครับนะเดี๋ยวให้พวก น้องๆนอนไปก่อนนะครับแต่อันนี้มันจะนอนได้ไหมเนี่ย ดูอะ ปิดให้มันหน่อยดิ ปิดยังไงอะ ฝนมันเปียกนะเนี่ย อ๋อมันก็ยังจะนอนอยู่นะ อ๋ออันนี้จะไปไหน ไปไหนตื่นแล้วเหรอ ไม่ขึ้นไปนอนต่อ เดี๋ยวถ้าออกไปเกี่ยวพี่มาปลุก อ๋อ โอเคนะครับ ฝนตกแรงครับวันนี้ โอ้โห นาผมเกี่ยวมาตากไว้ประมาณสี่อุ้มนะ น่าจะเปียกหมดแล้วตอนนี้ โอ้โห ตากเกือบแห้งแล้วนะ ไป โอเค ก็เสี่ยโดมก็ขอให้เดินทางปลอดภัยครับ นะ เขาน่าจะได้เยอะแล้ว ปีนี้เขาได้ออกงานก่อนเพื่อนเลย เราก็ได้ยังไม่ถึง 100 ไร่เลยนะครับ โอเค ไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ